ผมเชียร์พี่โจ๊กเลยอ่ะ เปิดเลยครับ มีผบตรรองผบตร ผู้บัญชาการไซเบอร์ผู้บัญชาการทางหลวงสอบสวนกลางใครบ้างได้เงินจากพนันออนไลน์จากบ่อนจากทางหลวงจากอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหถ้าเปิดนี่นะ โอ้โหเป็นประโยชน์กับประเทศชาติมากเลยคุณโจ๊กนี่คือวีรบุรุษนะครับ อยากให้เปิดนะครับแต่ถ้าไม่เปิดนี่แมวเลยนะ ถ้าทนายความคุณโจ๊กเนี่ยพูดแล้วไม่เปิดคุณโจ๊กบอกว่าถ้าเปิดแล้วตายหมู่ถ้าเปิดแล้ว สะเทือนทั้งสตชเนี่ยถ้าไม่เปิดนี่แมวเลยนะ เป็นแมวเลยนะถ้าไม่เปิดเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าพูดแล้วต้องเปิดถ้าเราไม่เปิดเนี่ยเขามองว่าเฮ้ย เรากลัวถูกดำเนินคดีฟอกเงิน ใช่ไหม เราโดนดำเนินคดีฟอกเงินเราเลยปอดแหกและเราก็เลยเอาเรื่องนี้มาต่อรอง นะถ้าหยุดดำเนินคดีเราก็จะไม่แฉอย่างนั้นหรือเปล่า นะครับ ถ้าแบบนั้นนี่ ทีมทนายคุณโจ๊กก็และคุณโจ๊กก็อาจจะเสียแมวนะครับจะเสียแมวไปเลยเพราะนั้นก็เชียร์นะเชียร์เต็มที่นะครับ เปิดกี่โมงครับคุณโจ๊กเปิดกี่โมงครับคุณทนายจุกรู้ผมชอบทนายใจถึงนะ ทนายคุณโจ๊กเนี่ยแหละกระใจถึงแกแถลงข่าว2 วันติดกันเลยอะนะการที่แกแถลงข่าวบ่อยๆนี่แสดงว่าแกก็ต้องสำรวจความนิยมแล้ว ถ้านั่งอยู่เฉยๆนี่แบบโดนด่าอยู่ฝ่ายเดียวคนก็เริ่มเชื่อไปแต่ถ้าออกมาแถลงข่าวตอบโต้ นะโต้แย้งไปโต้แย้งมาสังคมก็ยังเฮ้ยตกลงโจ๊กเป็นคนดีหรือคนเลววะ นะมันก็มีเหตุผลอยู่นะแต่ถ้ามองอีกด้านหนึ่งก็คนก็จะมองว่าคุณโจ๊กเนี่ยเก็บทรงไม่อยู่ออกอาการ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นมองได้สองอย่างครับ นะคุณโจ๊กก็เป็นผู้บริสุทธิ์ก็ยังไม่โดนข้อหาอะไรทั้งสิ้นนะตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอนะครับแหล่งข่าวที่บอกมาก็เร็วๆนี้แหละ นะเร็วๆนี้ก็นี่แหละคดีนี้แหละคดีฟอกเงินเนี่ยเตาปูนเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวก็จะมีการเรียกไปสอบสวนหรือเปล่าเร็วๆนี้ อีกคดีหนึ่งก็คดีไอ้กฐินพระราชทานอยุธยา แหล่งข่าวก็บอกว่ากำลังตามมา รอเอกสารบางสิ่งบางอย่างอยู่เร็วๆนี้ผมได้ข่าวมาก็ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวจะมีมาอีกหนึ่งคดีอะนะเขาลือกันนะ อาจจะจริงไม่จริงก็ไม่รู้นะแต่มันยังไม่มีข้อมูลอะไรที่ชัดขนาดนั้นแต่ผมได้ข่าวลือมา ทำนองว่าคดีกฐินพระราชทานอยุธยาอะไรอะ อะไรถวายเงินบริจาคเงิน 200,000 300,000 อะไรครับก็บอกว่าเป็นเงินที่ เทาๆอะไรต่างๆนะเขาลือกันนะ แต่จะเกี่ยวกับบิ๊กโจ๊กหรือไม่ก็เดี๋ยวก็ดูนะครับผมได้ข่าวอย่างนั้นมา แหล่งข่าวผมก็ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยพลาด นะ 90% ขึ้นไปแหล่งข่าวผมเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่ชัวร์จริงผมก็ไม่อยากเอามาพูด แต่ยังบอกนะครับว่าคุณโจ๊กยังไม่โดนข้อหาอะไรนะครับและยังมีสิทธิ์ต่อสู้คดี นะสามารถชี้แจงได้ถึงแม้จะมีบัญชีม้าเงินอะไรต่างๆทำบุญอะไรต่างๆผมว่าเดี๋ยวมันมีคุณโจ๊กก็ยังชี้แจงได้ นะแต่ชี้แจงแล้วจะมีใครเชื่อหรือเปล่าอันนี้สำคัญนะ ถ้าชี้แจงแล้วปปชไม่เชื่อตำรวจไม่เชื่อศาลไม่เชื่อก็ติดคุกไปถ้าเชื่อก็ยกฟ้อง มันยังอีกยาวหนังยาว นะครับเรื่องราวต่างๆที่มันกำลังเกิดขึ้น พี่เดก็มาเล่าสู่กันฟัง มีคนถามว่าทำไมบิ๊กโจ๊ก ต้องแถลงข่าว นะเพราะบิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาอยู่กับสื่อนะ เพราะนั้นภาพลักษณ์ ความนิยมอะไรต่างๆเนี่ยถ้ามีใครไปกล่าวหาว่าเขาเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ฟอกเงินเขาก็เสียหาย เขาก็เสียหายเพราะนั้นเขาก็ต้องแถลงข่าว นะทำไมไม่พูดเองก็พูดได้ไงกับผบ.ก็ห้ามก็ต้องให้ทนายแถลงก็แถลงกันไปเรื่อยนะครับปฏิเสธไปไม่เป็นความจริงไม่ทำผิดอะไรต่างอย่างน้อยๆคนที่จะ มองบิ๊กโจ๊กในทางเสียหายก็น้อยลง ยังแบบสับสนอยู่เฮ้ยจริงหรือเปล่าวะ คุณโจ๊กแกเป็นคนอย่างนี้จริงเปล่าก็ต้องแถลงข่าวอันนี้ก็ผมคิดว่าเหตุผลน่าจะเป็นอย่างนั้นนะในฐานะที่ผมเคยแถลงข่าวให้ลูกความมาก่อน ประเด็นที่สองทำไมบิ๊กโจ๊กต้องฟ้องรองเต่า นะรองโจ๊กทำไมต้องฟ้องรองเต่า นะครับเพราะรองเต่าเวลาให้สัมภาษณ์เนี่ย แกมีการพาดพิงบิ๊กโจ๊กเนี่ย แล้วฟังแล้วก็บิ๊กโจ๊กเสียหายนะครับ นะฟังแล้วก็เสียหายพอเสียหายแกก็ต้องฟ้อง นะฟ้องเพื่ออะไร ปกป้องชื่อเสียง นะครับส่วนรองเต่าแกก็มีข้อต่อสู้ว่าเฮ้ยแกเป็นโฆษกว่าแกได้รับมอบหมายไว้ นะรายงานความคืบหน้าให้ประชาชน ทราบ เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ นะผู้ต้องหาเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่เพราะนั้นแกก็ต้องให้สัมภาษณ์คุณสรยุทธ์ เพราะคดีที่รองเต่าโดนฟ้องนี่ก็คือ ออกรายการคุณสรยุทธ์ นะ ออกรายการคุณสรยุทธ์กรรมกรข่าวนอกจอนะ ไปออกรายการคุณสรยุทธ์ ออกรายการคุณสรยุทธ์กับคุณหนุ่มกรรชัยในสองรายการนี่ต้องระวัง <laughs> โอกาสจะเป็นผู้ต้องหาสูงเนี่ย นะหนุ่มกรรชัยนี่ก็เหมือนกันใครไปออกรายการก็โดนฟ้องโดนอะไรเหมือนกันคุณสรยุทธ์นี่ก็เสียวเนี่ยเพราะแกซักตรงประเด็นอ่ะคนตอบก็ตอบตรงประเด็นตอบไปตอบมาคนอื่นก็เสียหายก็ต้องฟ้องหมิ่นประมาท ถามว่าลงต่อจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทไหม ผมไม่รู้เหมือนกันนะเป็นหน้าที่ศาล แต่ถ้าลองต่ออธิบายได้ว่า รายงานความคืบหน้าให้ประชาชนทราบ ตามข้อเท็จจริงที่ปรากฏ ไม่ได้แต่งเติมทาสีเพิ่ม ในฐานะเจ้าพนักงาน เป็นผู้มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ถ้าแบบนี้ รองต่อไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาท เพราะ เป็นการแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตในฐานะเจ้าพนักงาน ผู้มีอำนาจหน้าที่แต่ถ้าเกิดรองต่อแกไปทาสี ให้ร้ายป้ายสีรองโจ๊กอันนั้นรองต่อก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก นะครับ ก็ว่ากันไป ผมเชียร์ทั้งสองฝ่ายเชียร์ทั้งรองโจ๊กรองต่อแต่ใครทำผิดนะ ผมอยากให้ติดคุก นะ ผมไม่ว่าคนนั้นจะดังจะเด่นจะอะไรแล้วแต่ทำผิดนะผมอยากให้ติดคุกพี่น้องเห็นด้วยกับผมนะ บางคนภาพลักษณ์ดีอะไรดี นะครับแต่อีกด้านหนึ่งกลายเป็นคนอะไรเนี่ยรับเงินจากเว็บพนันออนไลน์ รับเงินส่วยทางหลวง <coughs> อะไรอย่างเงี้ยสมมตินะ ผมไม่ได้บอกเป็นใครนะ ถ้าใครรับเงินส่วยอะไรต่างๆเนี่ย ถึงแม้จะดูจากหน้าสื่อแล้ว นะเป็นคนดี FC เยอะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเบื้องหลังรับเงินพนันออนไลน์รับเงินส่วยทางหลวงต่างด้าว ซ่องโสเภณีบ่อนการพนันนะผมอยากให้แม่งติดคุก ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นใครพลตำรวจตรีหรือพลตำรวจเอก ผมไม่ระบุเป็นใครล่ะผมอยากให้มันติดคุก แล้วผมอยากให้ทั้งพลตรีและพลเอกเนี่ยแม่งแฉกันทุกวัน <coughs> ไม่ใช่แค่น้ำลายออกมาแถลงข่าวเดี๋ยวกูจะเปิดเดี๋ยวกูจะแฉ ตายทั้งสตช.นะถ้าแค่น้ำลายเนี่ยผมเซ็ง แค่น้ำลายแต่ต้องกล้าแฉเลยแฉเลย แฉแม่งออกมาเลยให้แม่งชิบหายกันทั้งสตช.เลย นะ ถ้าเกิดมันมีตำรวจชั่วตำรวจเลวจริงนะ อย่างที่ทนายความของคุณโจ๊กว่า ก็ให้แม่งติดคุกติดตารางกันไป คนอยากเป็นตำรวจแม่งเยอะแยะไปคนอยากเป็นนายพลก็เยอะคนอยากเป็นผบ.ตร.ก็เยอะ ก็เอาคนดีๆมาแทนให้แม่งติดคุกติดตารางกันให้หมด นะ แล้วผมเชื่อว่าที่บิ๊กโจ๊กและทนายบิ๊กโจ๊กเขาพูดเนี่ยผมว่าแม่งจริงนะว่ามีตำรวจชั้นผู้ใหญ่เนี่ย นะเกี่ยวข้องกับเงินพนันออนไลน์ส่วยทางหลวงอะไรเนี่ยผมว่าแม่งมีแต่เราไม่มีหลักฐานเนี่ย หลักฐานบอกอยู่ที่คุณโจ๊กแล้วคุณโจ๊กต้องเปิดครับ <coughs> ถึงตอนนี้ต้องเปิดแล้วถ้าไม่เปิดเนี่ยมันยังไงอ่ะ ประชาชนก็จะไม่เชื่อคุณโจ๊กนะเพราะว่าแกพูดมาหลายครั้งทั้งคุณโจ๊กทั้งทนายความวันนี้ก็บอกว่าเดี๋ยวจ่อเปิดบอกเปิดกี่โมงครับ นะเปิดกี่โมงครับ เข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดย์ด้วยนะครับ เนี่ย เปิดเลยครับ ถ้าไม่เปิดแมวนะครับ แมวเลยอ่ะ นะครับ ว่ากันไปครับ มีคนหลายคนก็ถามพนักงานสอบสวนมีอำนาจสอบสวนคดีฟอกเงินของคุณโจ๊กไหมแหล่งข่าวที่ผมได้มานะครับเขาก็ปรึกษาอัยการกันหมดแล้วพนักงานสอบสวนเนี่ย แล้วเขาก็มั่นใจว่าเขามีอำนาจสอบสวน เขาไม่กลัวรองโจ๊กจะไปฟ้องร้องเขา157หรอกเพราะเขาปรึกษาทั้งอัยการอะไรหมดแล้วทำได้ เพราะว่าคดีฟอกเงินเป็นความผิดเกี่ยวกับการกระทำส่วนตัวของผู้ต้องหา นะเขากล่าวหารองโจ๊กเนี่ยในฐานะส่วนตัวไม่ได้ฐานะเป็นเจ้าพนักงานส่วนคดีปปชเว็บพนันเว็บมินนี่เขากล่าวหา บิ๊กโจ๊กว่ากระทำความผิดเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่มาตรา157มาตรา149คนละสำนวน คนละเส้นทางเงินกันถึงแม้จะบัญชีเดียวกันแต่เป็นคนละเส้นทางเงินกันเขาก็มั่นใจ 100% ว่าเขามีอำนาจ นะเขามีอำนาจเขาไม่กลัวบิ๊กโจ๊กส่วนบิ๊กโจ๊กก็อ้างว่าบัญชีเดียวกันมูลเหตุเดียวกันส่งเรื่องไปที่ปปช.แล้ว นะ จะมาสอบสวนอะไรกูอีก นะเอาก็ว่ากันไปก็เถียงกันไปเถียงกันมาก็เป็นปัญหาทางด้านกฎหมาย แต่แหล่งข่าวที่ผมได้มาพนักงานสอบสวนเขานั่งยันยืนยัน 100% ว่าเขาได้ปรึกษา อัยการหมดแล้ว ว่าคดี บิ๊กโจ๊กเนี่ยสามารถดำเนินคดีได้ เป็นคนละการกระทำ เป็นการโอนเงินกันคนละครั้ง เว็บไซต์พนันออนไลน์คนละเว็บอันนั้นเว็บเตาปูนอีกอันนึงเว็บมินนี่ คนละสำนวนคนละการกระทำ คนละการกระทำคนละฐานความผิด ที่เขากล่าวหาลูกน้องบิ๊กโจ๊กกับคุณโจ๊กเนี่ย คดีเว็บเตาปูนเนี่ยเป็นคนละการกระทำคนละเว็บไซต์ถึงแม้จะบัญชีเดียวกันแต่คนละเส้นทางเงินการเงิน ข้อหาที่กล่าวหานะครับพี่น้องครับ สมคบ ฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ใครเป็น FC พี่เดเข้ามากดไลค์กดแชร์พี่เดจะให้ความรู้นะสมคบ หมายถึงหนึ่งปรึกษาหารือกันตกลงกันกระทำความผิดแต่ยังไม่ได้กระทำความผิด ชัดเจนนะ จดไว้เลยจดไว้เลยนะครับ หนึ่งปรึกษาหารือกัน บวกตกลงกระทำความผิดแล้วเอาละปรึกษากันแล้วเดี๋ยวกูจะฟอกเงินแล้วกูจะเอาเงินจากเว็บBNK ไปเข้าบัญชีม้าและโอนเข้าบัญชีญาติสมมตินะอย่างเงี้ยเรียกว่าสมคบ แต่ยังไม่มีการกระทำความผิด ก็มีความผิดแล้วเนื่องจากเป็นกฎหมายสำคัญกฎหมายฟอกเงิน แต่ถ้าร่วมกันกระทำความผิดหมายถึง